ยทางนี้กินนี่หนักข่อยว่าหนักกว่าทางบ้านข่อยซะ
น่ากลัวทั้งคน
อืม
หักซอยได้
หลายเนาะ
ไปพี่ใส่น้องใส่ลูกใส่หลานก็ซอยได้ดี2-3 แสน4 แสน 5 แสน ผู้ขานอกก็ผู้แสนบ่ดูดเว้ย เบิ่งเขาผูกเขาซอยกันน่ะ
อืม อ่า
ใส่ขันนั่นนี่ใส่ขันน่ะใส่ขันแต่กลางคืนมันบอกวันนี้แจ้งแล้วมาว่าผูกแค่ต่างหากอีก
อ่า แล้วก็ผูกแขนลูกอีก เลย แม่นแล้วก็อันนี้ต่างหากอีก
บ้าเขาว่าสานัด
<laughs> แต่ว่ากินกันก็หนักอยู่แหล้วคือว่านั่นแหละ
นัก
<laughs>
กะหักกับพ่อเสียอะไร
แม่น
ซื้องัวซื้อควายกับพ่อซื้อมันเขาก็ซอยกันได้
แม่น เดี๋ยวนี้
แต่ว่ากลางคืนนะงัวตัวหนึ่งเบิดป้า
ไปกินกันจั่งใดเนาะมันหลายคนเนาะ
วงดนตรีมันก็เสพกันโอ้ย
ป๊าดเด้อ
ผู้ร้องเพลงกันร้องกันเป็นไงเป็นขั้วนะว้าวผู้ใดบ่ได้วันนี้นอนนะคืนนี้
ป้า ป้าบุญบ่ได้ร้องครับบ่
บ่ได้พ่อก่อนเลยนอน
<laughs>
พอตูแล้วก็มานอนเฝ้างัวเฝ้าหมาเราตัวเองนอนอยู่พูด
เออ
โอ
เออ้
ไปโดดเพิ่นว่าเมื่อโดดเจ้าเมื่อเฝ้างัวเจ้ากับหมาเจ้าว่าซั่น
เด้อพูด
น้องสาวสั่ง พอดีเราก็มา ผู้เดียวแล้วเราก็มานอนผู้เดียวเราจึงแจ้งเราจึงไป
อืม
เด้อ
พอก็นอนพุ้น เดี๋ยวว่าซุ่มลูกซุ่มนั้นว่าแม่ป้าไปเอาจักก่อนว่าซั่นไปบ่เขาว่า หากคันคืออยู่ว่าโอ้ยยันบ่เดืออยู่ดอกเพิ่น
แม่เด้อ
เอาผู้ไฟผู้มันเด้อเขาว่าบ่จักตัวนั้น
เออ
เออ
นี่แหละเนาะ
แม่น
ฮอดมื้องามยามดีผูกคอต่อแขนซอยกันคนละเล็กละน้อย
ซอยนะ
ซอยกันแหล้ว
อืม
หักโอ้ยทางนี้กินนี่หนักข่อยว่าหนักกว่าทางบ้านข่อยซะ
น่ากลัวทั้งคน
อืม
หักซอยได้
หลายเนาะ
ไปพี่ใส่น้องใส่ลูกใส่หลานก็ซอยได้ดี2-3 แสน4 แสน 5 แสน ผู้ขานอกก็ผู้แสนบ่ดูดเว้ย เบิ่งเขาผูกเขาซอยกันน่ะ
อืม
ซอยต่างหากผูกต่างหากอีกได้ฮะ
แม่นก็สิทำนองนั่นแหล้วแม่ปาย <laughs> อยู่บ้านนะคือการซอยนี่เพิ่นสิซอยแบบว่าใส่ขันใส่หยังหั้นนะ
โอ้ยก็ว่า ใส่ขันนั่นนี่ใส่ขันน่ะใส่ขันแต่กลางคืนมันบอกวันนี้แจ้งแล้วมาว่าผูกแค่ต่างหากอีก
อ่า แล้วก็ผูกแขนลูกอีก เลย แม่นแล้วก็อันนี้ต่างหากอีก
บ้าเขาว่าสานัด
<laughs> แต่ว่ากินกันก็หนักอยู่แหล้วคือว่านั่นแหละ
นัก
<laughs>
กะหักกับพ่อเสียอะไร
แม่น
ซื้องัวซื้อควายกับพ่อซื้อมันเขาก็ซอยกันได้
แม่น เดี๋ยวนี้
แต่ว่ากลางคืนนะงัวตัวหนึ่งเบิดป้า
ไปกินกันจั่งใดเนาะมันหลายคนเนาะ
วงดนตรีมันก็เสพกันโอ้ย
ป๊าดเด้อ
ผู้ร้องเพลงกันร้องกันเป็นไงเป็นขั้วนะว้าวผู้ใดบ่ได้วันนี้นอนนะคืนนี้
ป้า ป้าบุญบ่ได้ร้องครับบ่
บ่ได้พ่อก่อนเลยนอน
<laughs>
พอตูแล้วก็มานอนเฝ้างัวเฝ้าหมาเราตัวเองนอนอยู่พู้น
โอ
เห็นแล้วบ่มาน้อยเพิ่นน่ะ
้
เห็นละ
เพิ่นว่านี่จมอยู่ย่านแต่มาน้อยเสียเพิ่นว่า
เอาเขาพอสิไปหันเอาเขาเฮือนน้อยตัวนั้นอัดประตูไว้มันก็โหลดออกตัว
<laughs> เอาคือเฮ็ดแต่ตัวเดียวบ่บุญมื้อนี้
เดี๋ยวอยู่นี่แหละ
ตัวหนึ่งบ่ใช่ซะเนาะ
จักไปไสตัวนั้นหั่นบ่มักอยู่นำเฮาดอก
เออตัวนั้นบ่อยากอยู่เนาะ
มันสิไปเลาะเนาะเลาะแถวคะนองนี่เพราะว่าเมื่อกี้นี่ยังเห็นอยู่เด้
เอิ้นจังมา เห็น
เลาะก็แคกๆอยู่
เพิ่นบ่มักมาอยู่ใกล้ดอกเท่านั้นหั่น
มักสวบได้
เกลืออยู่เขาบ่หัน
มันบ่ไปไสดอกเนาะมันติดเด้
ติด
ติด
เกลือข้าว
แล้วตัวนี้
อยู่บัดนี้ย้านคนมาย้านมันไปนำเขาจะว่าเราบ่อันนี้ที่ไปแล้วก็จม
เกลือน้ำ แล่น้ำข้นนั่นแหละ
เกิดขึ้นห้วย ว่าแม่ป้าบ่ได้เมื่อเด้อว่าซั่น
<laughs> จองตัวไว้แล้วติ
จองโตแล้วว่าซั่นผู้ดีไปโดดเพิ่นว่าเมื่อโดดเจ้าเมื่อเฝ้างัวเจ้ากับหมาเจ้าว่าซั่น
เตอหู
น้องสาวสั่ง พอดีเราก็มา ผู้เดียวแล้วเราก็มานอนผู้เดียวเราจึงแจ้งเราจังไป
เตอ
อืม
พอก็นอนพุ้น เดี๋ยวว่าซุ่มลูกซุ่มนั้นว่าแม่ป้าไปเอาจักก่อนว่าซั่นไปบ่เขาว่า หากคันคืออยู่ว่าโอ้ยยันบ่เดืออยู่ดอกเพิ่น
เตอ
แต่ป้าบุญมาอยู่นี่บ่ได้พันแนวดีเนี่ยบ่ อย่าว่าพันเลขพันเบอร์เนาะ
อันตัวเล็ก
บ่ได้ค่อยฝัน
อืม
บางมาถ้าอีดหั่นฝันอยู่ก็ฝันบางเฮ็ดเขาเอาไก่มาให้เด้พอดีไปซื้อนกมาออก
อ่า
โอ้ไปซื้อไก่มาออกนกหั่นเด้ตอนนั้น
ฮะ
ตัวสัตว์ปีกคือกัน
สัตว์ปีกคือกัน ไปซื้อไก่พอดีออกนกกังแก่ในสุด
อืม
ตัว
ตัวเองก็บ่ได้ซื้อ แต่หันมาก็ได้บ่ค่อยฝันสำเนาะ
มาก็ ธรรมดาเนาะก็นอนก็ธรรมดาบ่ได้ฝันได้หยัง
ธรรมดา นอนก็ธรรมดาก็โอ้ยนอนหันจะเป็นสัตว์มันนอนหลับดี
โอ้ถือสิเย็นแล้วอยู่นอกพี่เนาะมันแปลนเนาะ
เออ
นอนโอ้สำบาย
ลมพัดโอ้โหแล้วทางนี้ ลมพัดบุด
ลมพัดก็แม่นมันก็มิด มันก็นอนเงียบ
ๆเงียบเนาะ
เงียบดี
อืม
มัน
บ่ได้ว่าอยู่เฮือนข่อยมันก็ทางเนาะนี่ก็ทางนี่ก็ทางเฮือนตัวข่อยอยู่
เตอ
เออ
แจจังสิไป
มีแต่เสียงรถ
โดดเจ้าเฮือนเลย
<laughs>
นึก
ค่ำมานี่ก็ ตั้งเทื่อบ่าย1บ่าย2นี่จนพ่ออยากว่าเสะเดือตายพื้นที่บัดมันอันนี้
มันแล่นมาแล้วรถใหญ่รถเนาะ
โอ้ยมันแล่นจากมัน
ท่อดังๆเนี่ยเนาะป๊า
ท่อล่างๆนั่นแหละข่อย
ดเตอ
ท่อผ้า
ศูนย์ข่อย
แม่นหัวจนอยากตกหมอนไปแล้ว
โดดโอ
เออ้
ยก็ว่าจะเป็นสาย
<laughs>
นั่นเทื่อกระโดดใหญ่นั่นเทื่อกระโดดห้องมาเฮาอยู่ข้างทางหั่นเด้มันอยู่
อ
อืม
ทางอันนี้
ืม
จ้ะ
มาอยู่พี่เดี๋ยวเงียบแท้ๆแล้ว
ลงมา เดี๋ยวนี้มันอยู่นี่เงียบมันโดดนอนรับดีนี่
อืม
สงบได้อยู่แถวนี้
สงบดีเอ้างัวยังบ่ได้ปล่อยบ่แม่ปะ
ปล่อยจังซั่นแหละเพิ่นก็กินอยู่นำหมู่นั่นแหละ
โอ
อื้
นึกว่าปล่อยไปตามตรงไร่ตรงนา
ม
บ่ทันได้ปล่อยออกย่านเขาบ่ทันได้เอาเขาก็เลยป้าเพิ่นกินน้ำส้วนนี่ก่อน
โอ ปล่อยกินแถวสวนก่อน
เออบ่ทันได้เอาออกทงคันเอาออกทงก็ย่านมันไปย่านมันเขาได้เขาย่านเขาบ่ทันได้เอานะ
โอ้
เดี๋ยวมันกินข้าวกินน้ำเขาเนาะเป็นชอบ
เออ
แม่น
เป็นโทยเด้อมื้อ
ผู้แล้วผู้บ่ทันแล้วก็มีได้นี่
พาเข้าพาน้ำเพิ่น
มี
มีแล้วผู้ใดใส่เข้างานเนาะ
เออยังอยู่ จะว่าเขาว่าอีก9 วัน 10 วันนั่นแล้วเบิดใครในตีพอได้ปล่อย
แต่เฮาก็ยังแล้ววงสองสามมื้อคืนหลังนี่เด้
กายมาของนั้นยังเป็นถงก็มีเหลืองอยู่
เออนี่อยู่แถวนี่นี่ยังอยู่
จักท่งแหละอันนี้นะ
ยังอยู่ก็จะว่าเขาว่าอีก9วัน 10 วันนี่สิได้ลงเมื่อนี่ก็ขี่ได้ก็เขา
ก็บ่หลายก็หาสิแล้วนี่
เออ
แล้วเขาได้บ่ได้ปล่อย
แล้วเข้ามันเข้างานเด้มันบ่ได้เกี่ยวต่อเนื่องมันนั่นเด้
ปล่อยให้เขาเบิ่งแต่ว่าบาดมาเขาคอกจังซี่ให้เขาเอาเขาให้เท่านั้น
เออแต่
คุ้ยที่บาดนี่
จ้างเบาแรกกับพอแพทย์เด้
หมา <laughs> ก็หมา
มานอนเผาเนาะโอ้
เอ้าป้าบุญคือว่า
ฮะ
พ่อใหญ่เพิ่นสิเฮ็ดนาเองปีหน้าป้าบุญสิไหวอยู่บ่
โอ้ยบ่จักลำเดาดอก
สิเฮ็ดเองสิจ้างเทิงนั่นเทิงนี่เพิ่นว่า
อาโต
ว่าคันว่าบ่มีคนเฮ็ดเพิ่นหันว่าเพิ่นสิ
สิไหวอยู่บ่พ่อใหญ่
ย้านบ่ไหวดอกพ่อแพทย์ว่ะ
จ้างเขาเอา โอ้ยเขาว่าจ้างเขาก็ย้านเขาบ่ไหวบ่แม่นว่าเว้าดอก
บ่ไหวดอกแม่ปลาเอ้ยให้เขาเจ้าเฮ็ดอีกคือเก่าหั่นแหละ
จ้างเขา คันบ่ย้านว่ามันบ่มีคนเฮ็ดคันมีคนเฮ็ดแล้วแฮ่งเฮ็ดดี
อืม
<coughs> ย้านว่าบ่มีคนเฮ็ดแล้วว่าคันบ่มีคนเฮ็ดแล้วว่าจ้างเขาไผให้แล้วก็บานเอาจักครึ่งหนึงแล้ววะพอได้กินแล้ว
เพิ่นว่า เพิ่นว่าจะ
อืม
วะ
แม่นๆว่านก็งามอยู่
เออ
อ๋อหว่าน
ได้ถ้าดูแลได้น่ะ
ไผสิเกี่ยวบ่นี่หว่านข้าวหว่าน
มันก็จ้างเขา
บ่ป๊า
จ้าง
จ้างอีกจ้างตัดอีกก็
จ้างคน
ป๊าดโตมีแต่จ้างสิคุ้มอยู่บ่
ยังว่าฟังติ ข่อยว่าหาแล้วหาแล้วข่อยว่าซื้อกินกับจ้างเจ้าสิเอาตัวใดจักแล้วเราว่าฟังมือก่อนแล้วว่า
ซื้อข้าวกินบ่ดีกว่าบ่แม่ป้า
<laughs> แล้วผัดแล้วว่าซื้อกิน
ยัน ยันพ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดเทื่อหนึ่งยันโอกเลยโอ้ยบ่เฮ็ดแล้วว่าได้บ่
บ่
บ่เฮ็ด
เฮ็ดแล้ว
แล้วเพราะว่าเราบ่อยากให้หน้ามันเป็นเหือก็สิว่า
โอ้แล้วผู้ที่เฮ็ดปีนี้ได้จ้ะเพิ่นว่าจั่งใด
ว่าย่านลูกเราเมื่อไทย
อื
โอ
ม
ปีนี้ลูก้เราอยู่ เราว่าย่านลูกเราเมื่อไทยคันลูกเมื่อไทยแล้วก็สิบ่เฮ็ด
สิบ่เฮ็ดคือเก่าแหล้วเนาะ
โอ้
ก็สิแบบของข่อยเด้พวกของข่อยอยู่บ้านเขาก็ป้าเพิ่นห่วยแม่นจักปี2 3 ปี 4 ปี
ป๊าดโต
บัดปีนี้เขาจังไว้มาเฮ็ด เฮ็ดเขายังบ่ได้เว้านำเขาสำได้ว่าเอาเท่านั้นเท่านี้ก็บ่ได้ว่าแล้วแต่สิให้
อืม
เฮ็ดโลด
เฮ็ดโลด
อืม
ของมันนั่นแบบว่ามันบ่มีคนเฮ็ดแล้วก็ป้าไว้มันคันหน้าคันไหนมันก็ดงหมดดี
เจ้า
แม่นสิเป็นนาเหือเนาะ
อืม
เออมันเป็นหน้าเหือก็จะว่าป้าเขาเฮ็ดไปเฮ็ดโลดเขาว่า
เอาส่ำใดส่ำหนึ่งพอได้เสียภาษีแล้วก็อันนั้น
ให้เท่าใดก็เอาบ่ให้แล้วก็แล้วนะ
แม่น
บ่ได้เว้าเรื่องเสียภาษีอีก
พอได้เสียภาษี
เจ้า
ภาษีมันก็200,000พุ่นนะข้อยเสีย
อันนี้แม่นเข้าสอบหนึ่งเนาะ
หน้าข้อย อืม
<laughs> ขายก็เข้าสอบหนึ่ง
เราจะอืม
อืม
เออ
แล้วเขาก็ว่าเขาสิให้อยู่เมื่อเขาก็สิให้อยู่ดอกโอ้
ส่ำกินน่ะเนาะบ่ยากหรอก
ให้ก็เออให้ก็บ่ยากเด้อให้ก็บ่ได้กินดอกบ่อยากเอานั้นมากินพี่
เออ พี่ก็เข้าหลายแหละเต็มเล้า
บ่ได้เออบ่ได้กินแล้วก็ไปอยู่หั่น
อืมอืม
ส่ำสิกินเด้อเนาะสองคนหนึ่งพี่ก็ได้
40 ปลาย
โอ้40ปลายบ่ปีนี้
อืม
อืม
40 ปลายมันก็โอ้ยกลุ่มเรืออีกนั่นแหละ
อืม
คันว่า
ได้ขายพร้อมในสองเท่าเนาะ
ได้ขายพร้อมแล้ว <laughs>
แล้วว่า รูปได้ปีนี้ได้40ปลายแล้วว่ะปีกายปีครึ่งแล้วได้50 60 ปีนี้ดู
เพิ่นได้นำเขาหาบ่เขามาเฮ็ดนานแล้วปันเอาหาบ่
ฮะ เออ
ได้ 40พุ
ก็เออได้40 ปลาย
อืม
โอ้40ยังว่าลุบเด้อน่ะเนาะ
รูป
บ่ปกติมันได้ดอยกว่าแล้วว่ะ
โอ
เอ้า
นี่มันได้แต่ดอยดอยเขาก็ให้40ปลายเขาก็เอา50ปลายเขาเฮ็ดเนาะก็ยาเขาแล้ว
โอ้ แม่นๆๆ
หากเฮ็ดซื่อๆได้หั่น รถเพิ่นน้ำมันเพิ่นปุ๋ยเพิ่นหน้าเพิ่นเขาเฮ็ดซื่อๆแล้วก็เอา 50ปลาย
อ
เออื
มมีแต่พ่อตู้เพิ่นออกทุนให้หมด
อืม อืม
มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเหือแรงซื่อๆเนาะ
เออมันได้โดดเลย
อา
รถก็รถนะ
อืม
ปุ๋ยเรา น้ำมันเรา
อืม
<laughs> คือมีแต่เขาเฮ็ดซื่อๆจะปานนั้นยังว่าเขา
เราย่านรถเราเพเนาะเราก็เขาเอ็ด
หึ
จอดไว้ซื่อๆก็เพ คันคนเขาไม่ติดอุ่นเครื่องนะเพ
โอ
ว่า
เออ้
<laughs>
เขาก็เอาไปเฮ็ด
เข้ามาก็ให้เขาเฮ็ดโลดแหละเนาะ
เออ เขาก็เฮ็ด
ซั้นแหล้วสบาย
เขาก็เว้าอยู่ดอกเพิ่นว่าก็คันน่ะคันว่าเจ้ามีคนเอาลูกเจ้ามาพี่โอ้ยเขาว่าแต่หันมันยังบ่มีผู้เฮ็ดเจ้า
<laughs> ผู้ใดสิ
อืม
เออเออ
มาเนาะ นาอยู่พุ่นก็ยังปลาเหื้อ
แต่หน้าอยู่พู้นก็ยังปลาเหือเฮือนอยู่พู้นก็ปลาอัดไว้อยู่นี่สิมาว่าให้เอามาพี่อีกพอดีก็ว่าเอามาแต่ไสอีก
<laughs> เออโต
เออ
วัยรุ่นคุมื้อเขาจะเฮ็ดนาอยู่บ่วัยรุ่นคุมื้อนี่
เออ วัยรุ่นซุมื้อบ่เว้าดอกหากลูกข่อยมันเฮ็ดอยู่ดอกบักหลา
อ
อื
มันก็
ม
ม
เฮ็ดของพ่อเฒ่ามัน
อยู่พุ่น
เออ
ของพ่อเฒ่านะของพ่อเฒ่าเขาก็ทงหนึ่ง
ก็นาหลาย บ้านเดียวกันบ่
บ่
คนละบ้าน
คนละบ้าน
โอ้ถ้าบ้านเดียวกันใกล้กันคือสิมาเฮ็ดอยู่ดอกเนาะ
อืม
เออโต
มันก็คนละบ้านเด้มันก็ของมันอยู่เรือเตี้ยข่อยอยู่เมืองมุนพี่
อ
มันืก็
ม
คันแต่ขี่รถมาก็ยัง2-3ชั่วโมงจังฮอด
ปาติโต
เออ
อืม
ไปสู่เมียอยู่บ้านอื่น
อืมมันก็สู่เมียอยู่บ้านอื่น
2-3 ชั่วโมงขี่รถก็ได้
อืม
ไกลกันเติบได้นี่
ก็ใกล้เติบแล้ว 2 ชั่วโมงชั่วโมงปลายพุ่นนะมา
<laughs> เอ อโต
คันว่าขี่ไว
มันสิฮอดเนาะ
อืม
แม่น
ก็หันได้เห็นบอกเขาบ่อยากให้ข้อยอยู่ผู้เดียวเขาว่าบัดกลางค่ำกลางคืนมันยากเขาว่าบัดเป็นหันเป็นนี่
อืม
มันอยู่ไกลเอาเออ
ลูกเต้าก็ ไปเฮ็ดเวียกหมดเนาะ
เออเขาก็ไปอยู่นำลูกนำเมียเขาบัดเนี่ยเฮาอยู่ผู้เดียวเขาเจ็บคันเป็นกลางค่ำกลางคืนเขาก็มายาก
หาเงินหาคำ อ
มันอยู่
เขา
ืม
ไกลกัน
เขาครอบครัวเขาเนาะ
เขาก็ครอบครัวเขา
เออ
ก็เลยอยากให้ทางแม่นี่ มีผู้ปากผู้เว้านำ
เออมีผู้อยู่ผู้เว้าจังซี่นี่แหละ
ผู้คุยนำเนาะ อยู่ดูแลนำกัน เบิ่งกันและกัน
ก็ได้หาสู่กันกินไปจังซี่แหละ
อ
อืมื
มโต
หากว่ากินอยากหันเงินครับหันเขาบ่ให้ยากดอกกระดูกเต่าอยู่กับลูกกับเต่าก็ได้
เลย
อืม
หากว่ามันบัดเฮาเจ็บเฮาเป็นกลางค่ำกลางคืนนั่นแหละมันลำบากเฮาอยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว
อืม แม่นแหล้ว
อืม ซ้ำเฮาสิโทรกะกลางคืนกะซ้ำเข้ามาฮอดเฮาก็หัวถือกอยู่ไฮ่อยู่นาแน่เจ้าก็ไกลเนาะ
<laughs> แม่น
โอ้ย ที่นี่คือตาดาเพิ่นอยู่นี่ซ้ำเขามาแต่หน้าอันบ่แม่นจักหน่อยคันกลางคืน หน้าเขาก็อยู่ไกล
อืม
บัดนี้มันพะย่างผู้เดียวอยู่บ้านน่ะสองคนหันอยู่ไทย
อืม
อยู่ไทยหมด
ยาก ผู้หนึงมันบักอ้ายมันหันมันเอาอยู่พี่ได้เอาอยู่โพ้นท้องพี่ได้เมียมัน
โอ
อืม้
อยู่ทางโตเขต
แบบว่ามาอยู่พี่ก็ บ่ได้คิดฮอดบ้านบ่แม่ป้า
ก็บ่คือ
ธรรมดาเนาะ
<laughs> ก็ธรรมดา
โอ้
<laughs> ก็ธรรมดาของเฮาเคยอยู่ผู้เดียวล่ะไปใน
อ
อืม
บ้านเฮือนเฮาก็เคยป้าว่าสิซะ
ืม
เฮาอยู่ผ่านมาเฮาก็ป้านี่ข่อยเมื่อไทยข่อย2-3 ปีข่อยก็ป้าไปข่อยบ่สน
โดย
ป้าเฮือนอัดไป
อื
บ่ไปเจ้าก็บ่ได้หา
ม เจ้า
เออ บัดนี้ก็ว่า คือผัวเขาข่อยก็คนไทยฮะก็ไป
อืม
ปิดไว้เฮือนเนาะ
ปิดไว้ไป
ไป <laughs>
<laughs> ปีหนึ่ง2 ปีมา
อา
อ๋อไปไทยอะนะ
โอ้ยกว่าไป2 ปี3 ปีพุ่นไปเบิด
ปอต
ไปอยู่กรุงเทพกับปีปลาย2 ปี
พูน
ไปทำงานบ่
ไปทำงาน
ไปทำงานยัง
อืม
อันนี้ไปบ้านผัวกับปีปลาย2
ไปบุญนะ
ปี
บ่ปะบุญ
แถวหนองคายฮะ
ไปเฮ็ดหยังอะอยู่กรุงเทพอะทำงานหยังน่ะ
งานบ่
งานบ้านบ่
โอ้ยงานข่อยบ่เฮ็ดจังดีงานบ้านมันบ่ งานบ้านมันรำคาญ
เออ
ข่อยบ่มักคนเว้าคนด่า
อืม
<laughs>
อีดี
เออ
ใจข่อยเมื่อแบบสำบายโดด
เออไปเฮ็ดงานหยังจ้ะอยู่กรุงเทพ
งานก่อสร้างข่อยอยากลงข่อยก็ลงข่อยบ่อยากลงข่อยก็บ่ลง
โอ้ โอ
อ้าเตอ
งานก่อสร้างพุ่นน่ะ
สำบายเออ
บ่ธรรมดาเด้
โอ้
เฮ็ดเป็นเฉยเนาะ
ย โบกก็ ขึ้นฮอดชั้น2พุ่นเด้ข่อย
ป๊าด
เออ
บ่แม่นธรรมดาเด้
โต <laughs>
โบกก่อพุ่นน่ะ
เฮ็ดเป็นหมด
เออ
ปอ
เป็น
ต
อา
ก่อเฮือนก่ออันนี้ก่อเฮือนก่ออันนี้ก็ก่อเบิดน่ะ ไปอยู่กรุงเทพอยู่อันนี้ยังอยู่ ยังวะ ขึ้นก่อชั้นที่2ที่3พุ่นหัวหน้ารักทายหูปเอา
อืม
<laughs>
ผู้ชายเขายังได้แต่ว่า120ข่อยได้170 ข่อยน่ะ
อ๋อ
ป๊าดโต
<laughs> สร้างเว้ย
คือเก่งอยู่เนาะ
เอ
เป็นสร้างเนาะ
อสร้าง170ผัวข่อยได้ 190
อืม โอ้ ป๊าดโต
<laughs>
ส่ำชาวพม่าเนาะเก่งอีหลีเด้อ
เออ
เก่งเก่งเก่งยอมรับ
ขึ้นเทิงมันได้โดดได้สนไปแน่ข่อย
ก็มัดเล็กเนาะ
มัดเด็กหันบ่เว้าดอกบ่สู้ได้มัดดอกของเฮาสั่ง มีแต่ว่าผู้สมปูนเขาสมเฮาต่างหากอีก
โอ
อ
ตามปูนต่างหาก
้
ืม
เฮาพูนเฮาก่ออยู่เทิงพุ่น
ก็อย่างเดียวเนาะ
อ๋
ก่อ
ก็อย่างเดียว
อ
โอ้
แผนกผสมปูนก็ต่างหาก
เอ้ยเขาพวกอันนี้เขาสมปูนอยู่ดมพุ่น
แผนกมัดเด็กก็ต่างหากเนาะ
เออมัดเด็กมัดหยังเขาบ่ได้สน
เ
อืม
ก่อได้
ออโต
เก่งเนาะ
สุดยอดอหลีแบบ
เดี๋ยวนี้ยังจื้อได้อยู่บ่ยังเฮ็ดได้คือเก่าบ่
โอ้ยบ่ได้หักแต่ว่าเฒ่าแล้วบ่เฮ็ดนะ
เหือแห้งแล้วเนาะแต่ว่าความรู้นี่ก็สิยังได้อยู่ก็สิรู้อยู่
อืม อืม เออความรู้ได้แต่ว่าเหือแห้งเฮาบ่ได้
เออ
แสดงแบบว่าจะเฮ็ด
หาท่านกอนี่พอได้อยู่แต่ว่าสาบนี่หนักบ่ได้
เออแต่
เฮาเฒ่าแล้วบ่ได้ดอกื
อ ม
สาบปูนมันหนักได
มันเมื่อยเนาะใช้แฮงเนาะ
เจ้าคืนปูนนี่โอ้ยเจ้าบ่ไหวแน่พอดี
เออแต่
สาบปั่นอีกเจ้าปวดบ่ที่เหงาแขนปั่นอีก
ปวด <laughs>
ละเอียดเด้อเด้อข่อย
ถ้าบ่เก่งแน่บ่ได้เนาะ
เออ
บ่ได้ถ้าบ่เก่งแน่นี่ ต้องเก่งเติบแหละ
ว้าต้องเป็นผลงานก่อสร้างเนาะ
อืม
แม่น
พอลูกแพทย์เป็นอยู่บ่งานก่อสร้าง
จับ
บ่เคยนะ
ข่อยก็ข่อยนี่ข่อยเห็นได้เบิดข่อย
แม้แต่ก่ออิฐก้อนหนึ่งยังข้อยยังบ่เคยก่อซ้ำ
เอาปลาบุญออกได้งัวเจ้าผู้
ใช่
เล่นออกมาหลังมาแล้วนี่
บ่ออกดอกนี่หัว
เด้กันมีของนั่นไปกินเฟืองเนาะ
โอ้
ไปกินเครื่องกินน้ำ
ไปกินเฟืองกินอันนั้นออกมากินน้ำในหนอง
ออกก็ยาเพิ่น
นึกว่างัวลอยออกเลยซะดอกเอาว่าบ่เหลือได้มันออกนะหม่นออกแล้วได้
<laughs> เออแต่
บ่ออกดอก
งัวน้อยสิออกได้อยู่งัวใหญ่ก็จักแหล้วเนาะ
ได้มันก็บ่ไปนะ
โอ้
งัวเพิ่นหลายเนาะ
หลายควายก็มีไก่แฮ่งหลาย
เดี๋ยว พอตู่แล้วว่า เอางัวเถิก
แบ่ดีแล้วเราขายบางหนึ่งนี่นะ
เอางัวเถิกนี่ตัวนึง
ตะกี้มา
บ่พอก็เอามันเบิดสองป่า
ตะกี้มาหาเราน่ะ
เขาบ่อยากเอาเด้อเขาว่า
แล้วผูกไว้งัวแน่ควายแน่แบ่แน่
อืม
ป๊าดโตจักเราใหญ่ตัวใดเป็นตัวใด
มีแต่บักเถิกจะเป็นขายตัวอะไรเนาะบักเถิกเนาะ โตซำเนี่ยบ่พอแพทย์เจ้าว่าซำใดจ้ะ
เราว่าล้านหาได้แล้วฮะ
บ่
เราว่า
สิประมาณนี้แหละ
อืม เราว่าซ้ำล้านหาหันได้แล้วว่าเอาบัดข่อยขายอยู่บ้านข่อยใหญ่กว่านี้นี่ ได้ตั้งแต่ล้านหา
ที่ก็
ของข่อยเอง
มันบ่ค่อยเป็นราคางัวอยู่บ้านเรา
ปีกาย เนาะ
เพิ่นสิขายบ่หรือเพิ่นสิครัว
เพิ่นสิเอาไว้เองแน่เขาว่าสิเอาไว้เฮ็ดนั่นแหละ เขาว่าข่อยบ่อยากไว้ของเจ้าของ
<laughs>
เนาะ
เอ
เออ
อ
คันของคนอื่นแค่แน่เขาว่าคันเลี้ยงนะเขาบ่อยากเฮ็ด
เอ
แม่นแหละ
อโตแม่นๆๆมันแบบเป็นแนวใดแนวหนึ่งเนาะ
จังแหละ
เราก็คือกันได้แบบ
คันของหาเลี้ยงหั่นข่อยผัดบ่ได้ข่อยเอออืมอืม
ว่าเรามีความผูกพันเด้เราไปบ่คักแนวหนึ่ง
แล้วบ่เว้าได้แล้วว่า ห่วยแล้วว่าเอาแม่นของตัวเองนี่เป็นทั้งว่า
เออ
<laughs> สองเถิกพุ่นนะ
เนาะ
เราผู้หนึ่งนะแต่ว่าตัวใดเราเลี้ยงนี่เราอยากแคะโลด
ข่อยผัดบ่ได้ข่อยเลี้ยงหมูก็บ่อยากขายหมู เลี้ยงงัวก็บ่อยากขายงัวบ่แม่นว่าเว้าจักมันเป็นจังไดเด้คันเฮาเลี้ยงน่ะมันบ่อยากฮอดขาย
เออ
เนาะ
เออมันของเฮาเอง
ถ้าว่าขายถ้าว่าอย่างนี้ยังว่าส่ำหนึ่งเดะเราแบบบ่เห็นนะแบบว่าเราไปล้มไปเนี่ยมันนี่
เออ บัดนี้คันเฮาไปเฮ็ดจังซั่นแฮงโอ้ย
เออเราโลดอันนั้นแหละเราผู้หนึ่ง
เห็นกันกูมื้อ
อืม
เดะ
ก็บ่อยากปานใดเด้อข่อย อี
ถ้าขายไปแล้ววิดหูวิดตานี่เออยังว่าไคแน่
เออ แล้วข่อยเว้าว่าเพิ่นก็ว่าโอ๊ยคันเอาของคนอื่นเฮ็ดนี่คันของเจ้าของโอ้ข่อยบ่อยากเว้ยข่อยว่า
แบบหนึ่ง <laughs> <laughs> เอ
เดี๋ยวแต่เพิ่นดอก
อเตอ
อืม
ไก่กากะหลายจ้ำเนาะ
ไก่ลาย
ป่งลงแต่ละแม่กับลูกเด้ยำ
ไก่หันบ่เว้าดอกไก่หันจะผุดไปนอนอยู่พุ่นแน่อยู่แน่สิเป็นดอยดีจะมันนอนอยู่ไสนับกอไผ่น้ำ
เป็นร้อย
อืม
อันนั้นพุ่น
อืม
มื้อนั้นเป็นหานไปตายหอยอยู่กอไผ่นั่น
เออ
เออ
น้ำไผ่มันเกาะเพิ่น
น้ำเกาะ
ลงบ่ได้เด้เนาะเกาะหอยตะซอดอยู่
เออ มันเกาะขาพอดีว่าตาย คันแม่นว่าพอตู้เราบ่ขึ้นไปเนี่ยเอาตัดไม้ตอกของพอดีเน่าไก่แม่ไข่อย่างดี
อืม อืม
ว้า
บาดเตอแม่บักใหญ่
เออมาคั่วออกว่าไข่เต็มท้องตาว่าแต่สิได้
เออ
มันจะขึ้นไปผักไข่
มันหอย จักสิไปไข่จักสิแม่นสิไปฝากสิเบิดจังได
อย่า
ไข่อยู่
สิ
ไข่
เทิงบ่
ไปหาหังบ่ค่อยว่า
เออ
บ่ยันมันขึ้นไปนอนมาจัก
ผู้ที่ว่าไปกออยู่หอยดองแต่งอยู่
จังหวะหรือว่า
กลางคืนแหละมันขึ้นไปนอนไปหยัง
นี่แต่ว่าแต่ว่าพอตู้จะไปตัดไข่รามในเด้อว่าสิเฮ็ดข้าวรามผู้ที่ไปเบิ่งแล้วขึ้นไปผู้ที่ว่าตายหอยอยู่อ้อ
อ้าว
ดีแต่ว่าบ่ทันเน่า
อืม
<laughs>
<laughs> เอาลงมามาคั่วโอ้ยไข่เต็มท้องว่ะ
เออ
เออ
พูน สามาเห็นไก่แล้วลายได้สิดอกโอ้โต
นี่
ก็สิมักเลี้ยงไว้เนาะ
อืม
เป็ดก็เลี้ยง
นี่เรายังจมอยู่แล้วว่าเราสิไปเอา
อ่า
สิไปซื้อเอาหมูมาไว้อีกแล้วว่าบ่เคยขาดหมูจักเทื่อแล้ว
พูน
อืม
สิเลี้ยงหมูอีก
หักเลี้ยงก็สำบายนะมันอยู่ทุ่งอยู่
อืม แม่นแม่นอยู่ทุ่งน่ะสิคักอยู่เขาว่า
แล้วว่าไปซื้อหมูมาไว้อีกแล้วเออเรา
คำอยู่ใกล้เฮือนใกล้หยังเขาหายแล้วเขาเหม็น
เขา
บ่
ขี้เนาะ
แม่น
เคยขาดจักเทื่อแล้วว่ามีหมูมีแบะ
เหม็นขี้เหม็น สั่งเสียง
อันนี้ไก่ก็เหมาะเลยเราเลี้ยงนี่เนาะ
แล้วว่า ไปซื้อเออไปซื้อมาเลี้ยงไว้อีกแล้วว่า
อยู่ในทุ่งไร่ทุ่งนานี่
เออ
ที่เรามันก็กว้างแน่
มันสำบายแล้วว่าอยากกินหยังก็ได้กินโลด
อืมจับมาเฮ็ดโลดเนาะ
อันนี้เป็ดก็ เป็ดก็สี่แม่อยู่
อืม
มันสิหาหังเลยเด้อ
อืมโต
ก็สำบายก็ได้ว่านะอยากไก่ก็กินอยากปลาก็กิน
อยากเป็ดก็กิน
เออ อยากเป็ดก็กิน
<laughs>
เด้อยากปลาคือมื้อนั้นลงไปก็ได้มาสองโตบักใหญ่บักใหญ่
พูนจำสิกิน
มากอ่ะเออกินบ่เบิดสำนามาใส่ตู้ไว้นี่ก็ว่าไปบ้านอาไว้ไปกินงัวกินควายก็ ย่างปลาก็มาต้มให้หมาซ้ำ
พูน
<laughs> ต้มให้หมามื้อวานนี่ <laughs> เออ
สิกินจำได้เนาะผู้เฒ่าแฮ่งกินบ่หลายเด้
กินไปทำไมไปได้เลยยังว่ามันบ่ได้คอยอยาก
แม่นแฮ่งอันนั้นได้เพิ่นแฮ่งกินบ่หลายเด้
เออ อันดาบสินก็ยังอยู่ก็มาเฮ็ดหลอดไว้หั่นนี่
อืมเด้อ
เฮ็ดหลอดตากไว้ซะว่า กินก็บ่พอสิเบิดดอกว่า
อืม <laughs>
<laughs> มันก็บ่ค่อยนี่แล้ว ของกินบ่ค่อยอึดดอก
บ่ค่อยอึดบ่ค่อยอยากเนาะ อยากไข่ก็เอาดูแลในหังพู้
โอ้ย
บ่ได้ยาก <laughs>
3-4 หั่งพุ่น <laughs> 3-4 หั่งพุ่นเต็มอยู่หั่นมันสิได้อีจัง
อืม อยู่แบบพอเพียงเนาะแม่ป้าเนาะ
เออ
ผักก็ปลูกเอาเอง
ผักก็ปลูกหั่นเด้
เออหมักถั่วพร้อมแม่เนาะหมักแตงพร้อม
บักถั่วบักแตงก็บ่ทันได้เป็นปลูกไว้ซื่อๆปลูกปลาไว้นั่นแหละ
กำลังปลูก เด้อ
บ่ได้กิน
บ่ธรรมดาดิ
ผักกาดผักชีไปจังซั่น
เดี๋ยวประบุญเด้อขออนุญาตเอาไม้บัดนี้
เอาใหม่บ่ <laughs> เออ
เอาไม้แน่บาดนี้
อยู่ไสล่ะบาดนี้